อาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะก็ขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารสุขภาพไหมน้องๆเพราะอาหารญี่ปุ่นเนี่ยจะมันจะแบบเหมือน balance ด้วยทั้งโปรตีนด้วยข้าวแล้วก็จะมีผักเป็นหลักการกินที่มีเครื่องเคียงที่สมดุลแล้วก็มีซุปเป็นประจำซึ่งวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูหลักการนี้กันว่ามันเรียกว่าอะไรแล้วก็มันมีวิธีการจัดยังไงเพื่อจะไป balance อาหารไทยที่บ้านเรานะครับลักษณะของอิจิจูซันไซเนี่ยมันก็คือการที่เรามีซุปหนึ่งอย่างแล้วก็กับสามอย่างใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือข้าวปลาแล้วก็อาเอโมโนะตรงนี้ถือว่าเป็นเครื่องเคียงทั้งหมด
ส่วนใหญ่เขาหมักด้วยอะไรครับ
อ่าอ่าอันนี้เป็นสูตรทางร้าน
โอ้ยไม่บอกด้วยอ่ะ <laughs> สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับ MR.SMITH นะครับวันนี้เรามาคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับถ้าพูดถึงคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะเอาแบบที่มีอาหารเช้าสไตล์ญี่ปุ่นด้วยนะผมนะพยายามหาแล้วในกรุงเทพเนี่ยมีอยู่น้อยเหลือเกินนะครับร้านนี้รับรองเปิดเช้ามากดูเนี่ยนะเปิดตั้งแต่แปดโมงเลยนะแล้วก็อาหารญี่ปุ่นเขาเนี่ยเป็นแบบเหมือนเราไปทานที่บ้านของคนญี่ปุ่นแท้ๆเลยทีเดียวนะในยามเช้านะครับที่นี่เลยครับ OKONOMI นะครับซอยสุขุมวิทสามสิบแปดครับพูดถึงเรื่องการรับประทานอาหารนะครับอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะก็ขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารสุขภาพไหมน้องๆเพราะอาหารญี่ปุ่นเนี่ยจะมันจะแบบเหมือน balance ด้วยทั้งโปรตีนด้วยข้าวแล้วก็จะมีผักโดยเฉพาะผักของเขาเนี่ยจะมีรูปแบบฟอร์มที่มีการหมักมีการดองคือมีทั้งพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกเยอะนะครับแล้วก็ยังมีซุปหลักก็คือซุปมิโซะที่มีประโยชน์มากๆด้วยนะครับแล้วก็เขาจะมีหลักการกินเป็นหลักการกินที่มีเครื่องเคียงที่สมดุลแล้วก็มีซุปเป็นประจำซึ่งวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูหลักการนี้กันว่ามันเรียกว่าอะไรแล้วก็มันมีวิธีการจัดยังไงเพื่อจะไป balance อาหารไทยที่บ้านเรานะครับพูดถึงอาหารเนี่ยนะก็เกี่ยวข้องอย่างมากนะครับกับการควบคุมระดับน้ำตาลโดยเฉพาะอาหารเช้าเนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งมื้อเลยนะที่ผมรู้สึกว่าคนไข้ของผมเนี่ยควบคุมไม่ได้เลยนะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นอาหารเช้าที่ยอดฮิตของชาวไทยมีอะไรบ้างครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้งอ่ะยังพอจะมีโปรตีนบ้างแต่ก็หวานเหลือเกินนะหมูปิ้งเดี๋ยวนี้นะครับแต่โหดไปกว่านั้นก็คือเอ่อปาท่องโก๋นะครับจิ้มอะไรครับพี่ครับ แถมด้วยแบบกาแฟ เย็นอะไรอย่างนี้นะน้ำเต้าหู้ก็หวานอีกการเอาอาหารที่เป็นไขมันอยู่แล้วแล้วก็ไปทอดอีกนะครับคือเบิ้ลด้วยน้ำมันสองรอบแถมน้ำตาลเข้าไปอีกก็ส่งผลนะครับให้คนไทยของเราเนี่ยปัจจุบันก็มีโรคประเภทที่เรียกว่า เอ็น ซี ดี นะครับก็คือได้แก่พวกโรคหัวใจความดันเบาหวานทั้งหลายเนี่ยนะครับมันพุ่งขึ้นสูงเหลือเกินครับดังนั้นวันนี้เราอยากจะชวนมา balance กันนิดหนึ่งเพื่อลดการเป็นเบาหวานกันดีกว่าครับสำหรับยุคนี้นะครับเราใส่ใจสุขภาพกันครับมีอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ควรมีติดบ้านไว้เลยนะครับก็คือตัวนี้เลยครับ For Real by Sinocare รุ่น Safe เอ คิว Air ครับนี่นะฮะโอ้โหการตรวจระดับน้ำตาลนะครับหรือว่าการวัดปริมาณกลูโคสเนี่ยปัจจุบันมันทำง่ายมากเลยนะครับใช้งานง่ายรู้ผลไวแล้วก็รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้มีฟังก์ชันบลูทูธด้วยนะครับ แถมยังเก็บข้อมูลในแอปพลิเคชันเวลาไปหาหมอก็ปรึ๊ดไล่ดูได้เลยนะฮะง่ายดายมากๆวันนี้เรามาลองตรวจกันดีกว่าทีมงานของเราก็มีบุคคลนะฮะผู้ที่น้ำตาลสูงแต่ตอนนี้เก่งมากเพราะว่าได้ปรับพฤติกรรมแล้วก็ทำการรักษาอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้เขาด้วยครับพี่นิวครับเชิญครับ วันนี้เราก็จะรู้กันแล้วครับพี่นิวว่าพี่นิวเนี่ย control น้ำตาลเป็นไงบ้างครับพี่นิวช่วงนี้ทานยาสม่ำเสมอไหมครับ
ทานยาสม่ำเสมอครับ
เอาล่ะครับแล้วไปพบคุณหมอสม่ำเสมอไหมครับ
ก็
โอ้ย <laughs> ทำไมไม่หนักแน่นเลยครับพี่เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าตอนนี้น้ำตาลพี่นิวเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ใช้ง่ายปกตินะครับผู้เป็นเบาหวานเนี่ยก็ควรจะควบคุมระดับน้ำตาลใช่ไหมครับแล้วก็การตรวจแบบเนี้ยนะฮะตรวจได้ที่บ้านเราก็ควรจะตรวจเป็นประจำทุกเช้าก่อนรับประทานอาหารปกติค่ามันก็ควรจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเอ่อ
ครับ ยี่สิบหกไม่เกิน
มันไม่ควรจะเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกแต่ถ้ามีโจทย์เป็นเบาหวานแล้วอย่างพี่นิวเนี่ยคุณหมอก็จะเป็นคนกำหนดให้ว่าไม่ควรจะเกินเท่านี้และสำคัญไม่ควรต่ำกว่าเท่าไหร่ด้วยวันนี้เรามาลองดูกันนิดนึงไหม
ครับ
นะครับเป็นแพ็คสวยงามแบบนี้ใช้งานง่ายมากดูสิครับ โอ้โหเหมือนอของเล่นเลยนะฮะแล้วก็นี่มันจะมีเข็มปากกาของเรานะฮะนี่เข็มก็เป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมว่าดูใช้งานง่ายนะฮะ
จะเจ็บไหมครับคุณหมอ
ไม่เจ็บหรอกครับนี่ไงเล็กเท่านี้เองเห็นป่ะแบบ beauty blogger แล้วเราก็ใส่ลงไปตรงๆเลยพี่นิวเห็นไหมเดี๋ยวผมนะเอาระดับสามพอนะนะครับ
สามคืออะไรครับคุณหมอ
ก็ความลึกเขาตั้งความลึกได้นี่แค่นี้ก็พอแล้วแล้วเราก็นี่เตรียมขึ้นไก่ขึ้นไก่นิดนึงนะฮะอย่าเพิ่งจิ้มเราก็ต้องมาเตรียมเครื่องเราก่อนให้มันพร้อมใช่ไหมง่ายมากพี่นิวไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยนี่เขาจะมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เอาแผ่นตรวจเนี่ยนะมาเสียบไว้แล้วก็เอาเนี้ยเสียบเข้าไปอย่างนี้
อ๋อ โอ้โห ครับ ครับ
เนี่ยแค่เสียบเท่านั้นไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลย อ่ะเตรียมพร้อมหยดเลือดแบบนี้นะครับนี่พร้อมแล้วนะครับแบบนี้ก็คือพร้อมตรวจนะครับ อย่างน้อยก็ติดแอลกอฮอล์ไว้สักนิดนึงเพราะว่าผู้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยต้องดูแลแผลด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็จิ้มเลยนะครับเอานิ้วไหนดีครับ
นิ้วชี้เนี่ยนะครับ
นิ้วชี้เลยนะครับมานะครับ นิดเดียวนะครับพี่นิว หนึ่งสองสาม นะนี่ไงได้แล้วเห็นป่ะ
อืม
อ่ะพี่นิวบีบไว้อ่ะ เนี่ยได้แล้วอ่ะ อ่ะพี่นิวเอาแอลกอฮอล์กดไว้นะครับ
ขอบคุณครับ
นี่ไงฮะเจ็ดสิบสองโอ้ใช้ได้นะ เออ แปลว่าการดูแลตัวเองนี่ใช้ได้เดี๋ยวผมก็จะลิงก์มาเห็นไหมพี่นิวผมอะแอบเชื่อมไว้ให้ในโทรศัพท์พี่นิวแล้วขึ้นมาเลยเห็นไหมเจ็ดสิบสองมิลลิกรัม
อ๋อมันเข้าไปที่แอป แอป
per เดซิลิตรเห็นป่ะแล้วเวลาพี่นิวไปหาหมอครั้งต่อไปอะกดให้คุณหมอเขาดูได้เลยวันนี้นะครับผมได้เท่านี้นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วนี่วันก่อนๆเนี่ยก็ดูได้หมดเลย เห็นไหม
<laughs> เราโชว์แต่วันดีๆได้ไหมครับคุณหมอ
นะครับ <laughs> ไม่ได้ครับมันจะโกหกไม่ได้นะครับพี่ครับรับรองแล้วนะครับรุ่น Safe เอ คิว Air เนี่ยนะครับมันมีแอปพลิเคชันมันเก็บข้อมูลได้ไม่พลาดแน่นอนนะครับใครที่เป็นเบาหวานนะครับสามารถเก็บข้อมูลเอาไปไว้ให้คุณหมอดูนะครับวิเคราะห์ follow up นะครับหน้าตาแอปก็ประมาณนี้ใช้งานได้ง่ายๆเลยครับ ถ้าถามว่าการตรวจน้ำตาลแบบนี้เหมาะกับใครบ้างเนี่ยแน่ๆเลยนะครับก็คือผู้ป่วยเบาหวานและอีกหนึ่งกลุ่มเสี่ยงที่สามารถตรวจได้ก็คือ หญิงตั้งครรภ์นั่นเองผู้ที่มีท้องอยู่เนี่ยนะครับ ส่วนบุคคลทั่วไปนะครับที่สนใจเรื่องสุขภาพก็สามารถติดบ้านไว้ได้นะครับ เช็คตัวเองซะหน่อย เพราะว่าอาการของเบาหวานเนี่ยในระยะเริ่มต้นเนี่ยมันไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ การตรวจระดับน้ำตาลนะครับเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เรานำมาช่วยเสริมในการดูแลตัวเองได้นะครับ ซึ่ง For Real เนี่ยเขาจะมีหลายรุ่นมากครับ นอกจากรุ่นนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีรุ่นที่สามารถตรวจพร้อมกันทั้งยูริกทั้งน้ำตาลได้เลยแบบ two in one เลยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลตามช่องทางนี้ได้เลยครับ เรื่องสุขภาพดีๆผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้หิวแล้วสิครับ ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ นี่ผมเพิ่งรู้นะพี่นิว พี่นิวแอบกินข้าวหมูแดงไปแล้วอ่ะ เฮ้ย เราไปเลือกอาหารแล้วก็เดินชมบรรยากาศร้านเขากันดีกว่านะครับ OKONOMI ครับ ไปเลยครับ เอาล่ะมาถึงเวลาละ เราขอเดินชมบรรยากาศนิดนึงนะ ที่นี่ก็ตกแต่งมินิมอลมากนะครับ วันนี้ผมก็มาแบบมินิมอลนะพี่นิว ผมผมเนี่ย โอ้โห พี่ช่างนี่บอกนะบอกว่าเอาแบบบิลกินนะครับ <laughs> แต่ผมดูกระจกแล้วก็คล้ายๆพี่บิลลี่โอแกนเหมือนกัน <laughs> เอาละครับก็เข้ามาที่ร้านแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณพึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือคุณพึ่งนะครับผู้จัดการของ OKONOMI นะครับที่นี่นะครับแหมเหมือนอยู่ในโตเกียวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
รู้สึกเหมือนกำลังอยู่ที่โอมาเตะซันโดะ <laughs> นะครับบรรยากาศได้มาก
ค่ะเพราะว่าเราผ่าน gateway ของ OKONOMI เข้ามานะคะ
นั่นไงนะฮะเนี่ยวันนี้ได้นั่งเคาน์เตอร์บาร์เลยนะพิเศษมากๆนะครับคงต้องได้คุยกันเรื่องของอาหารเช้าสไตล์ญี่ปุ่นกันยาวเลยนะครับ
ค่ะ
ที่ OKONOMI นี่คอนเซปต์เป็นยังไงบ้างครับมันเห็นว่ามีทั้งกาแฟมีทั้งคาเฟ่แบบเป็นขนมด้วยแล้วก็มีอาหารด้วย
ค่ะ ค่ะ OKONOMI อะค่ะ ชื่อของเขาแปลว่าอาชิวไลซึ่งจะค่อนข้างต่างกับโอกามากาเสะนะ
อืม
คะ
as you like ก็คือตำเราไม่ใช่ตำเชฟเนาะ
ตามใจชอบใช่ ใช่ซึ่งมันก็จะลิงก์กับตัวคอนเซปต์ของอิจิจูซันไซซึ่งเป็น breakfast set อยู่แล้วอิจิจูซันไซจะเป็นแบบสไตล์
อ่า
homemade cooking ของ Japanese simple แต่ว่ามีความอร่อยในตัวของมันเองนะคะ
มัน balance ทั้งเรื่องของรสชาติแล้วก็ balance ทั้งเรื่องของโภชนาการด้วยเนาะผมรู้สึกว่าอิจิจูซันไซเนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่ทำให้คนญี่ปุ่นเขาสุขภาพดีนะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีกับที่เป็นโปรตีนหลักแล้วก็ประกอบไปด้วยกับเสริมสองอย่าง
ค่ะ อ่าต้องบอกงี้ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
คืออิจิจูซันไซแปลว่าหนึ่งซุปแล้วก็สาม dish
หนึ่งซุปสามกับข้าวนะครับ
ใช่สามกับข้าวสามกับข้าวในที่นี้หมายถึงว่าหนึ่งก็คือโปรตีนอันที่สองก็คือข้าวค่ะอันที่สามก็จะเป็นอาเอโมโนะ
อืม
อาเอโมโนะก็คือเครื่องเคียงทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าทามาโกยากิหรือว่าจะเป็นทาสึเกโมโนะ
ครับ ก็จะเห็นเลยว่ามันจะได้รับการ balance เสมอด้วยโปรตีนและผัก
ใช่ค่ะด้วย portion อ่าใช่
แล้วก็ซุป ก็เลยเป็นเหตุผลที่เรามานั่งคุยกันในรายการนะครับว่าอาหารเช้าแบบญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศเลยที่อาหารเช้าเขา balance diet มากๆอาหารเช้าในประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับจะสอบตกอยู่สองอย่างคืออันที่หนึ่งคือ low protein อีกประเภทก็คือ จะไขมันเยอะมากครับ ก็เลยเป็นการตอบโจทย์ว่าอาหารเช้าแบบญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะ balance เนาะ
ใช่ค่ะ เพื่อให้กระเพาะอาหารได้ทำงานได้อย่างเต็มที่และมีสุขภาพ
อื
ก็คือ
ม
มันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระเพาะอาหารเพื่อให้ได้กระเพาะอาหารทำงานได้ถูกต้อง
ก็ เล็กกินเกือบอิ่มเนาะ
ใช่ค่ะเป็นใช
<laughs> ต้องกินเกือบอิ่ม
่
แล้วที่นี่เขาก็จะดีไซน์มาให้เหมือนกับหนึ่งเซตเนี่ยมันพอดีสำหรับ
หนึ่งคนพอดี
คนร่างกายปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งชิ้นนั้นน่ะมันอิ่มพอดี เมื่อเรารับประทานอย่างสมดุลกับเครื่องเคียงทั้งหมด
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับ เอาละเห็นว่าที่นี่ก็มีปลาเยอะมากหลายชนิดปกติคนญี่ปุ่นเขานิยมปลาอะไรครับที่จะทานเป็นตอนเช้าอะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าส่วนใหญ่เป็นคนญี่ปุ่นมาเลยจะเป็นฮามาจิของเราอะค่ะ ถ้าเรียกตามในเมนูมันจะมี
ครับ
ชื่อข้างหน้าก่อนที่จะถึงชื่อปลา
ครับ ครับ
ก็คือเป็นวิธีการหมักของเราอะค่ะอย่างเช่นฮามาจิก็จะเป็นมิโซสึเกะฮามาจิ
อ๋อ ก็คือหมักมิโซะแล้วเราก็ match คู่มาให้แล้วถูกไหมครับว่าปลาเนื้อแบบไหนชนิดไหนหมักแบบไหน
ถูกต้องค่ะว่า ปลานี้ต้อง ถูกใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะต้องดึง
อ่า
flavor ของตัวเนื้อปลาออกมา แล้วก็ทำให้เขานุ่มด้วย
ครับ อ๋อ
ก็คือหลักๆก็คือสามปลา original เลยก็คือจะมีฮามาจิ
ครับ ฮามาจิ
ซาวาระแล้วก็มาไดซึ่งก็คือขึ้นกับความชอบปลาของแต่ละคน
มาไดซาวาระ อืม เดี๋ยวนี้เรามาสั่งกันดีกว่าเนาะ
ได้
ผมยังไม่ได้ทานอะไรเลยครับวันนี้
ค่ะวันนี้เป็นอะไรดีบ้าง
<laughs> ต้องมาทานที่นี่ให้เต็มที่เลยครับเอ่อ
เป็นเมนูก่อนไหมคะหรือว่าจะได้ค่ะ
ดีเลยครับอ่าเดี๋ยวเราเมนูมาดูกันเนาะ
ได้
อ่า
ก็อันนี้ต้องบอกว่าตอนที่หมอมาทานนะคะตอนนั้นยังเป็น specific time ก็คือเสิร์ฟตั้งแต่แปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงใช่ถ้ามาหลังจากสิบเอ็ดโมงก็จะไม่ได้ทาน
เขาจะบอกว่าได้กี่โมงถึงกี่โมง
แต่ตอนนี้ค่ะมีการเปลี่ยนคอนเซปต์เพื่อให้คนได้มีโอกาสได้ลิ้มลองมากขึ้นก็เลยเป็น all day ค่ะ
ครับ ครับ นี่ไงลักษณะของอิจิจูซันไซเนี่ยมันก็คือการที่เรามีซุปหนึ่งอย่างแล้วก็กับสามอย่างใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือข้าวปลาแล้วก็อาเอโมโนะตรงนี้ถือว่าเป็นเครื่องเคียงทั้งหมด
เออแล้วก็มันมักจะต้องมีผักดองแยกออกมาก็คือต้องมี
ใช่ค่ะทาสึเกโมโนะอะค่ะคืออ่า morning pickles อืม
ก็คือผักดองสำหรับตอนเช้า
เหมาะ ที่เหมาะจะเท้าใช่ มันจะไม่แบบหนักๆเหมือน
ครับผม
pickle ที่เราทานของฝรั่งทั่วไปอะค่ะใช่จะบางๆค่ะ
อ๋อใช่ใช่จริงจริงจริง ส่วนใหญ่เขาหมักด้วยอะไรครับ
อ่าอ่าอันนี้เป็นสูตรทางร้าน
โอ้ยไม่บอกด้วยเหรอ <laughs> แต่ก็โดยมากอ่ะผมสังเกตว่ามื้อเช้าเขาจะไม่ได้รสจัดก็จะแบบรสอ่อนๆให้มันยังมี่รสผักอยู่นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
ในคอนเซปต์ของอิจิจูซันไซนะครับก็จะมีเป็น breakfast แบบนี้ใช่ไหมก็คือเลือกได้เลยว่าม
ใช่ก็จะ ปลาอีย่างที่หมดอ่ามิโซซึเกะ
ฮามาจิก็จะเป็นมิโซะนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะตัวซาวาระก็
ซาวาระจะเป็นชิโอะก็คือเกลือป่ะครับ
ชิโอโคจิจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าโคจิ
อ๋อโคจิข้าวหมักนะครับ
rice โคจิ rice ใช่ค่ะ
อ่าเป็นแบบเหมือนข้าวหมักนะ
ใช่ค่ะ
ซาวาระอ๋อซาวาระที่เนื้อเขาจะแบบเหมือนกับ lean นิดนึง
ใช่ค่ะถูกต้อง
ก็เลยใช้ข้าวหมักมาช่วย
ใช่ค่ะเพื่อให้มันมันนิ่มขึ้น
นะครับ ให้มันนุ่มขึ้นนะครับแน่นอนผมเนี่ยสาย
ใช่ค่ะ
lean ครับผมก็ต้องเลือกซาวาระแน่นอนแล้วก็วันนี้เนี่ยกับที่มาด้วยเป็นอะไรบ้างครับ
อ่าถ้าได้รูปจริงก็จะอธิบายได้ชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าอันนี้เราจะเปลี่ยนตาม
อ่าเดี๋ยว
seasonal นะคะ ก็คือจะมีแค่เนื้อปลากับตัวทามาโกยากิที่จะ
การทาน
fix แต่ส่วนอาเอโมโนะเราจะเป็น seasonal
เยี่ยมเลยครับอ่ะ
ค่ะซึ่งมาอาทิตย์นี้ก็จะได้ทานอย่างหนึ่งอาทิตย์หน้าก็จะเปลี่ยนละค่ะ
เปลี่ยนทุกอาทิตย์
ใช่ค่ะถูกต้อง
ตาม ฤดูกาล
ใช่ค่ะแล้วก็ตามความเหมาะสมแบบว่าวัตถุดิบอะไรสดใหม่ก็ใช้อันนั้นค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับต้องรีบอ่ะอิตาดากิมัส มาแล้วนี่นะครับอิจิจูซันไซนะเราเห็นเป็นรูปธรรมแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมสั่งเป็นปลาซาวาระนะซึ่งก็หมักกับเป็นชิโอโคจิ
ทานให้อร่อยนะคะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นข้าวหมักแล้วก็มีเกลือเนาะ
ค่ะ
แหมถ้าเป็นกับเครื่องเคียงเนี่ยต้องฝากคุณพึ่งอธิบายแล้วล่ะครับว่าช่วงนี้มีอะไรบ้าง
อ่า สำหรับวีคนี้นะคะก็จะเป็นบรอกโคลีในโกมาดาเร่นะคะแล้วก็ตัวซันโชค่ะ
ครับผม
อันนี้ข้างบนก็จะเป็นซอสนูตะค่ะ
มูตะนี่มันคืออะไรครับ
ก็คือทำจากมิโซะเนี่ยแหละค่ะ
ทำจากมิโซะนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ก็คือซันโชนะครับเป็นแก่นตะวันนะครับหรือภาษาอังกฤษคือ
ใช่ค่ะ
Jerusalem artichoke นะผมก็เพิ่งเคยเห็นเขามาปรุงแบบนี้นะครับแหมมาปรุงแบบนี้ก็ดูแบบน่ากินขึ้นเยอะเลยนะครับก็อันนี้เป็นโปรไบโอติกที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นกากใยที่ละลายน้ำครับก็อย่างที่เราบอกกันว่าซุปหนึ่งอย่างกับสามอย่างดูเหมือนเล็กนะแต่จริงๆอ่ะอันนี้คือลักษณะของอาหารที่เราควรรับประทานในหนึ่งมื้อนะครับก็คือรวมแล้วโปรตีนต้องประมาณหนึ่งฝ่ามือถึงสองฝ่ามือนะอันนี้ผักก็ประมาณสองกำมือก็พอดีเลยแล้วก็ยังมีซุปแล้วก็คาร์โบไฮเดรตอ่ะมันก็ประมาณอุ้งมืออย่างนี้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณพึ่งมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก่อนจากไปครับคุณพึ่งครับผมควรจะดื่มอะไรคู่กับอาหารเช้าญี่ปุ่นดีครับ
ที่ร้านนะคะแนะนำเป็นอ่าตัวพวกมัทฉะมากกว่าค่ะ
อ่ามัทฉะเนาะเอาเป็นแบบร้อนดีกว่าดีไหมครับ
ใช่ ได้เป็นมัทฉะลาเต้หรือว่าเป็นเคลียร์ดีคะ
เคลียร์ดีกว่าครับวันนี้
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับเอาล่ะเรามาทานกันดีกว่านะครับนี่แหละครับอาหารเช้าแบบญี่ปุ่นนะครับจะเห็นเลยว่ามันจะมีความ
ค่ะขอบคุณค่ะ
balance มากๆเลยใช่ไหมครับเพราะว่าน้อยนะที่จะเห็นอาหารเช้าของประเทศไหนที่มีโปรตีนเป็นชิ้นแบบนี้นะครับวิธีรับประทานอิจิจูซันไซที่ถูกต้องก็คือไม่ใช่รับประทานทีละอย่างนะครับต้องมีการสลับไปสลับมาเพื่อไม่ให้เรา overeating ครับค่อยๆทานปลาทานข้าวทานซุปทานผักทานข้าวทานซุปเปลี่ยนกลับไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับก็จะทำให้เราไม่กินเยอะเกินไปนะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมเลือกเป็นปลาซาวาระนะครับ นี่ซาวาระนะครับเนื้อก็จะแน่นหน่อยนะครับ อืม ซันโชนะครับ อืม หอมมากเขาจะปรุงมาแบบเหมือนเอาไปคั่วนิดนึงอ่ะให้มีกรอบๆรอบๆอะครับ นี่ครับความ balance นะครับวัฒนธรรมญี่ปุ่นอาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่เรานำเอาสิ่งดีๆของเขามาปรับใช้ได้นะครับไม่ได้หมายความว่าทุกวันเราจะต้องทานอาหารเป็นแบบญี่ปุ่นแบบนี้นะครับแต่เรานำเอาความ balance ของเขาเนี่ยมาผสมผสานในการรับประทานอาหารไทยของเราหรืออาหารที่เราชอบได้ครับที่ต้องย้ำเลยก็คือการรับประทานแต่พอดีอย่างที่บอกไปเลยว่าอิ่มประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีผักให้สมดุลนะครับแล้วก็มีโปรตีนนะครับที่เป็นโปรตีนชนิดที่ดีไม่ได้เน้นของที่ทอดหรือว่าไขมันที่เยอะเกินความจำเป็นครับวันนี้ขอตัวนะครับขอ enjoy กับอาหารสไตล์อิจิจูซันไซนะครับแล้วก็ ขอฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยละกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยังไม่ได้กินนะฮะ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ติดตามช่องนางแมวป่า Channel ของเราด้วย แหมช่วงนี้นะครับ บรรยากาศในช่องมันขมุกขมัวเหลือเกิน เพราะว่ามีทั้งคอนเทนต์ dark เราชมแล้วเราก็รู้สึกอับอายนะครับ แล้วก็ปวดใจเหลือเกินกับคุณโบและคุณเผือก แต่ก็คิดว่าควรจะนำผมไปด้วยนะครับ ในการดึงมาตรฐานของสังคม ก็คือไปเละแหละเอาจริงๆ ส่วนรายการคุณเติ้ลดีใจด้วยที่เรียนเชิญมาให้ได้ ดีใจด้วยกับเติ้ลจริงๆนะครับ ที่ฝีมือการเป็นพิธีกรก็พัฒนาขึ้นสมวัยในที่สุดนะครับ ส่วน รายการของคุณโอปอแล้วก็ป้าปุกกี้นะครับ ก็คิดว่า นั่นแหละครับ <laughs> คิดดูแล้วก็คือเพื่อชีวิตของผมผมก็ไม่พูดดีกว่า